บทขัดโมรปริตตัง ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพตังโมระโยนิยังยีนะ สังวิหิตารักขัง มหาสตังวะเนจรา จิรสังวายมันตาปิ เนวะสักขิงสุ คันหิตุง พรหมมันตันติ อักขาตังปริตตันตัมพนามะเห พวกพรานไพรแม้พยายามอยู่ช้านานไม่อาจนั่นเทียว เพื่อจักจับพระมหาสัตว์ผู้บังเกิดแล้วในกำเนิดแห่งนกยูง ผู้ยังโพธิสมภารให้บริบูรณ์อยู่ มีความรักษาอันตนจัดแจงดีแล้วด้วยพระปริตรอันใด เราทั้งหลายจงสวดพระปริตรอันนั้น ที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าพรหมมนต์เถิด อวิสุนุสานุติ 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 โมระปริตตัง อุเทตยัญจักขุมา เอกราชาหริสวันโน ปทวิปภาโส ตัง ตัง นะมัสสามิ หริสวันนัง ปทวิปภาสัง ตยัชชะ คุตา วิหะ เรมุ ทิวสัง ยีพรามนา เวทคุ สัพพธัมเม เต เม นะโม เตจะมัง ปาละยันตุ นามัตถุพุทธานัง นามัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตตังกตวาโมโรจระติเอสนา พระอาทิตย์อุทัยขึ้นมาเป็นดวงตาของโลก เป็นเจ้าแห่งแสงสว่าง กำลังสาดแสงสีทองส่องผืนปฐพี ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระอาทิตย์ซึ่งสาดแสงสีทองส่องผืนปฐพี ขอท่านจงคุ้มครองข้าพเจ้าทั้งหลายให้อยู่เป็นสุขตลอดกลางวันในวันนี้ ถ้าเราใดละบาปได้แล้ว รู้ธรรมทั้งปวงหมดทุกอย่าง ขอท่านผู้ไม่มีบาปเหล่านั้นจงรับความนอบน้อมของข้าพเจ้า ท่านผู้ไม่มีบาปทั้งหลายโปรดรักษาข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมพระโพธิญาณ ขอนอบน้อมท่านผู้หลุดพ้นแล้วทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่วิมุตติธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง อเปตยัญจักขุมา เอกราชาหริสวันโน ปัทวิปภาโส ตัง ตัง นะมัสสามิ หริสวันนัง ปัทวิปภาสัง ตยัชชะ คุตา วิหเรมุ รติง เยพรามนาเวทคุ สัพพธัมเม เต เม นะโม เตจะมัง ปาละยันตุ นะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตตังกตวาโมโร วาสมักกัปปะยีติ พระอาทิตย์อุทัยขึ้นมาเป็นดวงตาของโลก เป็นเจ้าแห่งแสงสว่าง สาดแสงสีทองส่องผืนปฐพีกำลังอัสดงแล้ว ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระอาทิตย์ซึ่งสาดแสงสีทองส่องผืนปฐพี ขอท่านจงคุ้มครองข้าพเจ้าทั้งหลายให้อยู่เป็นสุขตลอดราตรีค่ำคืนวันนี้ ถ้าเราใดละบาปได้แล้ว รู้ธรรมทั้งปวงหมดทุกอย่าง ขอท่านผู้ไม่มีบาปเหล่านั้นจงรับความนอบน้อมของข้าพเจ้า ท่านผู้ไม่มีบาปทั้งหลายโปรดรักษาข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมพระโพธิญาณ ขอนอบน้อมท่านผู้หลุดพ้นแล้วทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่วิมุตติธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง บทขัดวัตตกปริตตัง ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพัตตัง วัตตชาติยัง ยัสสะ เตเชนะ ทาวัคคิ มหาสัตตัง วิวัชยิ เถระสะ สารีปุตตสะ โลกนาเถนะ ภาสิตัง กปัฏฐายิ มหาเตชัง ปริตตันตัมพนามะเห ด้วยเดชแห่งพระปริตใด ทำให้ไฟไม่เผาไหม้ในที่ที่พระมหาสัตว์ถือกำเนิดเกิดเป็นนกคุ้ม ผู้กำลังบำเพ็ญบารมีเพื่อเสริมสร้างพระโพธิญาณ ท่านทั้งหลายโปรดจงสาธยายพระปริตนั้น ซึ่งมีเดชมากมายตั้งอยู่ได้ตลอดกัป ที่พระมหาโลกนาถเจ้าทรงตรัสไว้แก่พระสารีบุตรเถระนั้นเถิด วัตตกปริตตัง อัตถิโลเก ศีลคุโน สัจจัง โสจยนุทยา เตนะ สัจเจนะ กาหามิ สัจจะกิริยมนุตตรัง อาวัชตวา ธัมมะพลัง สริรวา ปุพพเก ชิเน สัจจะพละมวัสสยะ สัจจะกิริยมกาสหัง สันติปักขาอปัตตนา สันติปาทาอวัญจนา มาตาปิตาจะนิขันตา ชาตะเวทะปฏิกัมมะ สหสัจเจกะเตไมหัง มหาปัจฉลิโตสิขีวัชเชสิ โสลสะกะรีสานิ อุทกังปตวายถาสิขีสัจเจนะ เมสโมนัตถิ เอสาเมสัจจะปารมีติ คุณคือความปกติ ความจริง ชีวิตที่สะอาดและความเอื้ออาทรมีอยู่ในโลก ด้วยความจริงนั้น ข้าพเจ้าจักกระทำสัจจะกิริยาอย่างยอดเยี่ยม ข้าพเจ้าขอน้อมรำลึกถึงพระสัทธรรม น้อมรำลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้ทรงชนะมาในอดีต ได้กระทำสัจจกริยายึดมั่นในกำลังแห่งสัจจะที่ข้าพเจ้ามีอยู่ จึงขอทำสัจจกริยาว่า ปีกทั้งสองข้างของข้าพเจ้ามีอยู่แต่ก็ยังไม่แข็งแรงพอที่จะบินได้ เท้าทั้งสองข้างของข้าพเจ้ามีอยู่แต่ก็ยังไม่แข็งแรงพอที่จะเดินได้ พ่อแม่ก็พากันบินหนีไฟออกไปเสียแล้ว พระเพลิงเอ๋ยขอท่านจงดับเสียเถิด พร้อมกันนั้นเปลวเพลิงที่ลุกโชนรุ่งโรจน์ใหญ่หลวงนักก็กลับเว้นที่ไว้16กรีด เหมือนเปลวไฟตกถึงน้ำแล้วมอดดับฉะนั้น ไม่มีผู้ใดเสมอด้วยสัจจะความจริงของข้าพเจ้า นี้คือสัจจะบารมีของข้าพเจ้า